สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับขบวนการสหกรณ์ในจังหวัดศรีสะเกษและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดขึ้นเพื่อระลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยซึ่งทรงก่อตั้งสหกรณ์ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่จังหวัดพิษณุโลกรวมทั้งเผยแพร่และประชาสัมพันธ์งานสหกรณ์สู่สาธารณชนนายพานุพงษ์แสงคำสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยค่ะว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันสหกรณ์แห่งชาติตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นต้นมาเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยและเพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษร่วมกับสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยขบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดศรีสะเกษตลอดทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติจังหวัดศรีสะเกษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการถวายเป็นราชสักการะและปลูกจิตสำนึกให้สมาชิกสหกรณ์และครอบครัวเกิดความรักความศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์และเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยอันจะนำมาซึ่งความรู้รักสามัคคีความเอื้ออาทรและความเป็นหนึ่งเดียวของสหกรณ์ไทยตลอดจนเพื่อประชาสัมพันธ์งานสหกรณ์ให้สาธารณชนได้ทราบโดยทั่วกันโดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการจัดพิธีทางศาสนาโดยอาราธนาพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์พิธีถวายสักการะพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยวางพานพุ่มดอกไม้สดกิจกรรมร่วมบริจาคโลหิตร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดศรีสะเกษซึ่งปีนี้ได้ปรับลดกิจกรรมต่างๆลงจากทุกปี เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า และคณะผู้จัดงานได้มีการคัดกรองผู้ร่วมงานตามข้อกำหนดโดยเคร่งครัด โดยการจัดงานในครั้งนี้คาดว่าจะส่งผลให้ขบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดศรีสะเกษมีความสมัครสมานสามัคคีเป็นหมู่คณะ สามารถสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ช่วยเหลือเกษตรกรและประชาชนในทุกสาขาอาชีพได้อย่างยั่งยืนค่ะ